สวัสดีค่ะ ซีค่ะ นันท์นิชาสิริบุรณาการค่ะ FHM gnd สองพันสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้นะคะซีมาถ่ายคลิปวิดีโอค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ L'Oreal Men Expert Deodorant ค่ะ กับแคมเปญ Check Up Your Men Appeal ตามหาผู้ชายสไตล์ซีค่ะ ผู้ชายสไตล์ซีนะคะ ก็จะเป็นผู้ชายแบบรักยาวนานมั่นคง แล้วก็รักเราจริงๆค่ะ
It's my sweet beginning. And I can tell just what you want. You don't want to be
สวัสดีค่ะ กวางนะคะ Girl Next Door ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ กวางนะคะก็มาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ L'Oreal Men Expert Deodorant นะคะ กับแคมเปญ Check Up Your Men Appeal นะคะ ตามหาผู้ชายตามสไตล์ของกวางค่ะ ผู้ชายในสไตล์ของกวางเหรอคะ ก็ต้องนี่เลยค่ะ เป็นผู้ชายใจใหญ่นะคะ สามารถดูแลและก็ take care กวางได้นั่นเองค่ะ
Think about the questions to address. Am I the one to try to stop the fire? I wouldn't test you, I'm not the best you could
สวัสดีค่ะ โมเดลค่ะ FHM gnd สองพันสิบเอ็ด ค่ะ อ๋อ ผู้ชายสไตล์โมเดลเหรอคะ โมเดลชอบผู้ชายเนื้อหอม มีเสน่ห์ เจ้าชู้นิดๆอะค่ะ คุณอยากรู้ว่าคุณเป็นผู้ชายตามสไตล์โมเดลหรือไม่ มาวัดเสน่ห์สุดฮอตสไตล์คุณกับ Men Expert Roll On ได้ที่ Facebook L'Oreal Men Expert Thailand แล้วเจอกับโมเดลกวางแล้วก็ซีนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
And I can't say it's what you know, but you've known it the whole time. Yeah, you've known it the whole time.